เรื่องของเห็ดใช่ไหม
หน้าฝนเนี่ยหลาย
ใช
ๆ พื้นที่เขาบอกว่าโหตอนนี้นะคะ
่
เห็ดเผาะเห็ดถอบเนี่ยแหละชื่อเขามีหลายชื่อ แต่ก็เห็ดกลมๆนะคะ
ค่ะ
เปลือกมันจะหนาๆนิดนึงเวลาเคี้ยวมันก็กรุบกรุบกรุบมันจะแตกในปาก
กรุบๆใช่ไหม คุณเคยทานเนาะ
พี่ปุ้มเขาบรรยายจนดิฉันอะเหมือนว่าตัวเองประหนึ่งได้รับประทานเองนะคะคือจะบอกว่าราคาตอนนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
ที่เขาแบบแห่กันไปขุดจนป่าแตกเนี่ยนะคะ
<chuckles>
หกถึงเจ็ดร้อย
อ๋อ ราคาดี
แล้วก็มีวี่แววว่าจะขยับราคาขึ้นอีกด้วย
ค่ะ
ทำให้หลายคนเนี่ยก็โอ้โหเอามาขายกันเยอะคนก็ซื้อกันเยอะนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งจะได้กินช่วงนี้แหละ
อา เพราะว่าช่วงนี้ออกเยอะออกเยอะอืม
ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกวัน ใช่คะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ อะไรที่มันมากไปอาจจะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาเตือนกันนะคะ โดยทางด้านของคุณหมอค่ะนายแพทย์นิเวศ สิทธิจิตรกรศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลเทพปัญญา
ค่ะ
ออกมากล่าวถึงการรับประทานเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงที่เขาขึ้นกันอย่างหนาแน่นเลย
อืม
ในพื้นที่หลายจังหวัดทั้งภาคอีสานแล้วก็เชียงใหม่รวมไปถึงภาคเหนือด้วย
ค่ะ
วิธีการกินเห็ดเผาะคุณหมอบอกนะคะว่า คือการเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดแล้วเป็นไปได้เนี่ยควรแบ่งครึ่ง หรือที่ดีคือการแบ่งออกเป็นสามส่วนแล้วค่อยๆรับประทาน
อืม
เนื่องจากว่าคุณหมอเขาบอกว่าที่โรงพยาบาลนะเคยมีกรณีผู้ป่วยเนี่ยแหละค่ะรับประทานเห็ดเผาะเห็ดถอบเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้ามารักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการลำไส้อุดตัน
ค่ะ อ๋อ
รับประทานเห็ดไปเยอะค่ะคือเขาทานไปทั้งลูก
อา
และอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดนะคะก็เลยต้องให้คุณหมอเนี่ยใช้หัตถการในการผ่าตัดเพื่อการรักษา
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าพอมารักษาแบบนี้มันก็จำเป็นมันจะต้องจ่ายเยอะไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลต่อสุขภาพในระยะยาวด้วย
อ๋อ
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าไอ้เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะหนึ่งลูกเนี่ยแบ่งครึ่ง
อืม ค่ะ
หรือหั่นสามตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วเอาไปประกอบอาหาร
อ๋อ
นะคะแต่จะบอกว่าเขาจะแบบมีแต่ข้อไม่ดีหรือเปล่าจริงๆมันก็มีข้อดีเยอะนะคะเพราะว่าก็มีไฟเบอร์สูง
ค่ะ อา
แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารที่ยอดนิยมเลยโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้เอามาทำอาหารได้หลายอย่างรสชาติอร่อยแล้วสรรพคุณนะคะก็มีมีเยอะอะ
ค่ะ ใช
เรื่องของเห็ด่ นะคะมีโปรตีนแหละหนึ่งมีไฟเบอร์นะคะหรือว่าใยอาหารแล้วก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆแต่การรับประทานโดยเฉพาะเห็ดเผาะเห็ดถอบดิฉันย้ำอีกทีนะคะหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยนะคะอาจจะเล็กอาจจะใหญ่แต่มันกลมๆแล้วเปลือกมันค่อนข้างจะแข็ง
ค่ะ มากไป ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยหั่นครึ่งหรือหั่นสามนะคะหรือถ้ามีผู้ใหญ่รับประทานด้วยเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หั่นสี่ไปเลยนะคะแล้วก็ไปรับไปแบ่งไปทำอาหาร
อ๋อ ค่ะ
ค่อยๆกินนะคะ
หรือไม่ค่อย ๆ เคี้ยว เคี้ยว ๆ ให้ละเอียดก่อนเนาะ
ใช่ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดนะคะแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ในแต่ละมื้อด้วย
ค่ะ